พยากรณ์ดวงชะตาราศีตุลย์ปี หกสี่ กับหมอดำบ้านทำนายทายทัก
อ่าสำหรับชาวราศี
ตุลมาราศีตุลต่อนะคะ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาเลยค่ะ
อ่ายังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
รออีกราศีหนึ่ง
ชาวราศีตุลนะคะ ขึ้นไพ่ อัศวินถือไม้เท้า นะคะ ชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะคะ เหมือนสิ่งแผนที่วางไว้ หรือสิ่งที่เราตั้งหวังไว้ในปีนี้นะคะ ปี หกสาม นี้ จะค่อนข้าง เห็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ย ชาวราศีตุล ถือว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นเต็มที่ แต่ถ้าเท่าที่ดูผลเนี่ยค่ะ คือผลงานเริ่มเริ่มเกิด อาจจะต้องใช้เวลาในการสะสมไปสักนิดนึง แต่ชาวราศีตุลถือว่า ในในปี หกสี่ ก็ถือว่าเป็นปีปีทองในระดับหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อ เหมือนทำงานได้ได้ผลงาน แต่ว่าตำแหน่งอาจจะไม่ถึงกระโดดเด่นมากนักนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นที่ยอมรับ
อืม
อ่า
แล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีในผู้ใหญ่จะจับตามองเป็นเหมือนก็ได้อนาคตไปไกล
ค่ะ
นะคะ อนาคตไปไกล เรื่องดาวเรื่องความรักเรื่องครอบครัวสำหรับชาวราศีตุลถือว่าดีนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลนั้น อาจจะมีปัญหาเรื่องของที่บ้าน เรื่องค่าใช้จ่ายเก่าหนี้สินเก่า มันจะมามารุมนิดนึง ก็ค่อยๆประคับประคองไปนะคะ แต่ถือว่าโดยภาพรวมของชาวราศีตุลถือว่าดี สุขภาพไม่น่ามีอะไรนะคะอ่า
วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงราศีตุลย์ปี หกสี่
ชาวราศีตุล อันนี้ขึ้นรูนของมรดกหรือญาติผู้ใหญ่ทรัพย์สิน เขาบอกว่า รูนใบนี้ สำหรับชาวราศี ตุลให้ไปขอพรพ่อแม่ เหมือนให้ไปเขาเรียกว่า ขอพรนะคะอย่างที่คนไทยก็จะมีรดน้ำดำหัว
ค่ะ
หรือเอาน้ำล้างเท้าแม่พวงมาลัยไปขอพรอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
แต่เขาบอกบางคนบอก แล้วถ้าพ่อแม่ไม่อยู่หรืออยู่ห่างไกลยังไงเนี่ยเขาบอกให้นึกถึงจะทำอะไรให้นึกถึงพ่อแม่ หรือทำบุญกรวดน้ำทำบุญเนี่ยทั้งบางทีการทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้พ่อแม่ มีชีวิตอยู่ก็ทำได้นะคะ มันอุทิศให้จะเสียชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ก็ทำได้ รวมไปถึงเขาบอกว่าชาวราศี ตุลถ้าจะให้ดีนะคะ ให้ ให้พกเอ่อ ให้พกอะไรที่พยายามให้มันเป็นสีสีทองค่ะ
อืม
ให้ติดกระเป๋า
อืม
หรือจะเป็นแหวนทองธาตุทองหรืออะไรเงี้ยให้ติดกระเป๋าทั้งปีเลย
อืม
แล้วจะมีเรื่องดีๆบังเกิดขึ้นนะคะ
อืม บางทีมันมีแบบแผ่นทองเปลวก็ได้เนาะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าติดติดกระเป๋าไว้
ใช่ค่ะ
มารา
พวกเราคือ ทูป้าวาไรตี้